สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่และก็การอ่านดวงดาวโดยจัสมินเจนะคะ ตอนนี้มาถึงในส่วนของชาวราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมนะคะ ช่องนี้จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ถ้าในเรื่องความรักอยากให้เน้นดาวศุกร์เป็นหลักนะคะ ก็มองว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวมีนที่เด่นๆ คือคนเก่าๆจะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วยิ่งเฉพาะคนที่เคยเจอกันจากการศึกษาจากการทำงาน ถ้าทำงานไปทำงานพวกมีเดียนะคะ สื่อมีเดียต่างๆ ไอทีต่างๆ หรือว่าจากการเดินทางจากการไปปฏิบัติธรรม จากการไปเรียนต่อระดับสูง ทำนองนี้เนาะ มีโอกาสที่จะได้เจอกับคนกลุ่มนี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่เคยเจอกันมาก่อนเนี่ย มีโอกาสกลับเข้ามาสูงมากในชีวิต แล้วก็จะบอกว่า ถ้าคนเก่าๆกลับมาเนี่ยโอกาสชัดแต่จะกลับมาได้ยืดยาวแค่ไหนก็ต้องดูไปยาวๆนิดนึง เพราะว่ามันเหมือนการกลับมาครั้งนี้ยังมาไม่จริง แล้วต้องบอกว่าบางทีคุณจะค่อนข้าง หวั่นไหวทางอารมณ์เป็นพิเศษนะคะ จะไม่มั่นใจในอารมณ์มั่นใจในความรักไม่ค่อยมั่นใจนะ เยอะเลย จะรู้สึกกลัวโดนทอดทิ้งนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษคือ insecure อะไม่มั่นใจอะ แล้วก็หึงหวงเป็นพิเศษอะไรทำนองนี้เนาะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ต้องระวังไว้ ความรักเก่ากลับมามีโอกาสสูง ความรักใหม่ก็ต้องบอกว่าดูไปยาวๆนิดนึง อย่าเพิ่งได้เริ่มคบใครจริงจังนะคะ อยากให้แบบปลายปีไปเลยอย่างเงี้ยจะดีกว่า ในช่วงเวลานี้ก็ดูๆกันไปก่อน อย่าเพิ่งฟันธงว่าจะเอาคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ ก็ถ้าเป็นไพ่ มีคนเข้ามาใหม่ๆ ค่อนข้างจะชัดเนาะ แต่ว่าตัวคุณ <laughs> บอกไปแล้ว พูดตามกับที่พูดเมื่อกี้ว่าก็นิ่งไปก่อนนะคะ นิ่งไปก่อน ดูไปก่อน ดูว่าเราศีลเสมอกันไหม เราเข้ากันได้ไหม อะไรไหม อย่าเพิ่งแบบฟันธงเอาคนนี้ทำนองนี้ที่บอกไปนะคะ ดูไปยาวๆนิดนึง 3ถ้วยตรงนี้ถ้าจะมาในเรื่องความรักอาจจะมาจาก กลุ่มเพื่อน connection หรือว่าอาจจะมาจากที่ตัวเองพาตัวเองไปเข้าสังคมนะคะ งานเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้ต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นงานแต่งงานนะคะ เพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ชาวมีนนะ หรือว่า ใครดีอะ จากการทำงานก็พอได้อยู่นะ มันเหมือนกับเป็นลักษณะของการได้เจอคนรักจากคนรู้จักจากเพื่อนน่ะแนะนำมาให้อะไรทำนองนี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้อาจจะมาจากกลุ่มครอบครัวแนะนำมาให้ก็ได้ หรือ3ถ้วยจะพูดว่าเป็นจังหวะที่ความสัมพันธ์แบบ3คนในความสัมพันธ์ อันนี้ต้องระวังนิดนึง ดูกันไปยาวๆ อย่าเพิ่งฟันธง อย่าเพิ่งไปรีบรักเขาทำนองนี้เนาะ มันเหมือนกับความสัมพันธ์อะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆมากกว่านะคะแล้วก็ตัวคุณอาจจะ เพิ่งเจ็บมาเพิ่งรู้สึก เขาเรียกว่าไม่สบายใจกังวลใจหรือว่าเป็นภาวะที่ เหมือนกับที่ผ่านมามันเหมือนกับโดนทอดทิ้งหรืออะไรต่างๆที่ทำให้ยังไม่สบายใจอยู่ ไพ่9ไม้เท้าแล้วก็9ถ้วยเกิดขึ้นต้องระวังบางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่เป็นจังหวะบริหารเสน่ห์เยอะในช่วงเวลานี้ชาวมีนนะหรือว่าจะบอกว่าถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นคู่ของคุณที่ เขาอาจจะคุยหลายคนทำนองนี้นะคะตรงนี้อาจจะมีคนธาตุน้ำธาตุดินเข้ามาเกี่ยวข้องน้ำก็กรกฎมีนพิจิกแล้วก็ดินก็กันพฤษภมังกรแต่ธาตุน้ำเนี่ยมีการหันหน้าออกนะคะอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจคุณเท่ากับคนธาตุดินนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ตรงนี้ไพ่8ไม้เท้าเป็นการพัฒนาคุยกันไปเรื่อยๆจะดีกว่านะคะซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันแต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สำหรับบางคนตรงนี้ไพ่ The Empress เกิดขึ้นอาจจะเป็นการเขาเรียกว่าตั้งครรภ์ได้ก็ต้องเตรียมพร้อมนิดนึงนะคะ ใครยังไม่พร้อมก็ต้องเตรียมพร้อมนิดนึงนะว่าเอ้ยฉันจะตั้งครรภ์หรือเปล่าทำนองนี้เนาะถ้าถามตรงนี้แจงมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยคือด้วยว่าไพ่สี่ ดาบเกิดขึ้นเหมือนกับว่าคุณยัง นิ่งๆอ่ะยังนิ่งๆทรงๆยังไม่อยากจะฟันธงว่าเอายังไงจะเอาคนไหนอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วก็ความสัมพันธ์เนื่องด้วยตรงกลางเป็นไพ่3ถ้วยถ้าไม่ได้แปลว่า3คนในความสัมพันธ์จะบอกว่าเป็นลักษณะของการดูกันไปยาวๆคบกันไปเป็นเพื่อนก่อนอย่างเงี้ยนะคะมันจะสามารถทำให้คุณได้แบบคุยกันรักษาเขาเรียกว่าระยะห่างแล้วก็ เข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นอ่ะเพราะไพ่จบคุณได้ไพ่9ไม้เท้าคุณยังมีความกังวลใจอยู่เลยนะคะแม้ว่าสิ่งที่คุณได้คุยกันไปหรือว่ารู้จักกันเนี่ยมันก็ออกมาดีแต่คุณมีความกังวลใจหรือถ้า3ถ้วยนี้แปลว่าความสัมพันธ์แบบ3คนในความสัมพันธ์นะก็จะบอกว่า มันทำให้คุณไม่สบายใจบางคนไมเกรนขึ้นเลยไม่สบายปวดหัวทำนองนี้เนาะ อยากให้เป็นการดูไปก่อนอย่าเพิ่งแบบคิดมากอะไรมากทำนองนี้บางคนถ้าโสดจริงๆก็มีโอกาสได้รู้จักจากคนในครอบครัวแนะนำมาให้นะคะ ตรงนี้ถ้าถามถึงคนโสดนะคะ เขาบอกว่าให้คุณแสดงออกด้วยการจีบกันนะคะ flirt นะคะเป็นการ เหมือนกับ จีบกันอะ ไม่อยากจะใช้คำว่าอ่อยแต่อยากจะใช้คำว่า เหมือนมันต้อง พูดยังไงดี ปฏิสัมพันธ์น่ะ เคยได้ยินใช่ไหมที่บอกว่าผู้หญิงทิ้งผ้าเช็ดหน้าไว้อะแล้วให้ผู้ชายตามมาเก็บอะนะคะอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราพูดในฐานะผู้หญิงเราจะบอกว่าจริงๆแล้ว เหมือนกับเราต้องพยายามแบบอ่อยเล็กๆทำนองนี้นะคะจะดูดีนะคะอย่าเยอะไปนะมันจะดูไม่งามตรงนี้เนี่ย flirt มาพร้อมกับ8ไม้เท้า คิดว่าคนที่คุณเริ่มคุยตอนนี้ <coughs> ขอโทษค่ะ คิดว่าคนที่คุณเริ่มคุยตรงนี้น่าจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ แต่ว่าคุณน่าจะแบบติดอยู่กลัวว่าเฮ้ยจะเจอใครที่ทำให้ไม่สบายใจอีกหรือเปล่า ที่บอกไปหลักๆ คือธาตุดินธาตุน้ำหรือว่าคนที่รู้จักจากคนในครอบครัว เหมือนคุณกังวลใจว่าเขาจะเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าทำนองนี้เนาะ คือจะบอกว่าถ้ายังจีบกันน่ะยังไม่เป็นแฟนน่ะ ก็ไม่แปลกถ้าเขาจะคุยหลายคน แล้วคุณก็ไม่แปลกเหมือนกัน อย่าพยายาม เป็น เหมือนกับ standby รอใครนะคะ เราไม่ใช่อะไรที่จะบอกเป็นตัวเลือกของใคร เราต้องเป็นคนเลือกเนาะนะ ถ้ามาดูช่องนี้ก็จะเชียร์คนแบบนี้นะ อ่ะแล้วก็ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ you deserve love นะคะ เหมือนกับว่าคุณได้ความรักไม่เพียงพอเหรอจากคู่ของคุณ ต้องระวังนิดนึงเหมือนบางทีอ่ะ จะบอกว่ามันมี3คนเข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะไพ่3คนตรงนี้ก็ขึ้นอ่ะอาจจะมาจากกลุ่มเพื่อนหรือว่าที่ทำงานก็ต้องดูกันไปยาวๆนิดนึงหรือระวังนิดนึงแต่ว่า ก็ อย่า ระวังแต่อย่าระแวงนะคะหมายความว่า เฝ้าดูได้แต่ว่าอย่าแบบตามหึงหวงอะไรมากนักแล้วก็ดูมีเชิงของเราทำนองนี้นะบอกไว้ชาวมีนเนาะแล้วก็ถ้าในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วนะคะเขาบอกให้แบบแสดงออกในเรื่องความรักให้เพิ่มมากขึ้นจะดีกว่านะคะตรงนี้เหมือนกับบางคนวันก่อนมีคนมาถามว่าทำไมความรักจืดจาง เราต้องรักษาใจกันทั้งคู่เนาะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงก็ต้องดูแลใจต่อกันเพิ่มความหวานให้กันแล้วก็พยายามทำตัวให้แบบ ดูมีอะไรอ่ะมีอะไรหมายความว่าไม่ใช่ปัญหานะเป็นลักษณะของการที่ เหมือนแจงอ่ะจะรู้สึกว่าแจงเห็นด้วยกับคุณขุนเขาอ่ะที่บอกว่าเราทำตัวเองให้ดีอ่ะ ให้ดูน่าสนใจรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังอยากแต่งงานกับตัวเองเลยแต่ว่าไม่ใช่ไส้เดือนนะที่ผสมพันธุ์กับตัวเองแต่เป็นลักษณะของการว่าเฮ้ยเรายังรู้สึกดีเลยอ่ะที่เราจะแบบ เหมือนเราเป็นเวอร์ชั่นที่เราดีมากอ่ะเพราะถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นได้อ่ะคุณจะรู้สึกว่า ใครจะมาใครจะไปคุณก็ไม่สนใจแล้วตอนนั้นอ่ะเป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์สูงสุดตรงนี้เขาบอกให้แสดงออกทางเรื่องความรักกันเพิ่มมากขึ้นนิดนึงเพราะว่าระวังมันจะแบบเหมือนถ้าคุณไม่หวานไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบไม่แสดงออกอย่างเงี้ยมันอาจจะมีมือที่3ได้หรือเป็นคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ให้ระวังนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นชายรักชาย New Love ค่ะ มีโอกาสสูงมากที่จะได้เจอใครเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งกล้าสามารถ specialist แบบมีความรู้ความสามารถมากอะทำอะไรก็ได้นักบินเหรอ หรือว่าหมอ ตรงนี้ ไม่ค่อยอยากจำกัดอายุของ ขอโทษ ไม่อยากจะจำกัดอาชีพของไพ่ Magician อะเอาเป็นว่าคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเก่งนะ ตรงเนี้ยทำอะไรก็ได้ตรงนี้นะ นั่นแหละจะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นหญิงรักหญิง Love yourself first นะคะ ก็ต้อง your self respect make you more romantically attractive นะคะ เมื่อกี้เพิ่งพูดไปก็คือ พอเวลาคุณเคารพตัวเองมากพอเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่นะคะ แล้วก็ เราต้องพยายามเข้มแข็งเนาะ แจงปรึกษานักจิตวิทยาเนาะเขาก็บอกว่าวิธีการทำอย่างไรให้ตัวเองรู้สึกว่ามั่นใจนะคะในความรัก มั่นใจไม่ insecure ก็คือตัวเองต้องมีความมั่นใจ แล้วทำอย่างไรให้ตัวเองรู้สึกมีความมั่นใจ ตัวเองก็จะต้อง กล้าให้คุณค่าตัวเองเคารพตัวเองนะคะทำให้เห็นภาพตัวอย่างเช่น เหมือนกับเป็นจังหวะที่ เนี่ยได้ไพ่นี้มาขอโทษนะคะ คือเหมือนกับคุณทุ่มเทในเรื่องความรักเยอะอะผู้หญิงหญิงรักหญิงเนาะแล้วบางทีให้มากกว่ารับเหมือนกับคุณไม่รักตัวเองมากพอคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา สุขภาพการศึกษาเพิ่มความรู้นะคะทำอะไรให้มันตัวเองดูดีดูมีคุณค่าให้คุณนึกถึงว่าเฮ้ย ถ้าเราเป็นแบบนี้เราอยากจะมาจีบเราเองเลยอะทำนองนี้เนาะเราอยากแบบเป็นคนที่ดีในที่สุดในเวอร์ชั่นที่เราจะเป็นได้ทำนองนี้นะคะแล้วพอทำได้แบบนั้นเราก็จะมีความมั่นใจแล้วพอเรามีความมั่นใจเราก็จะสามารถเคารพตัวเองได้แล้วพอเราเคารพตัวเองได้คนอื่นก็ต้องเคารพเราให้เกียรติเราทำนองนี้เนาะประมาณนี้นะคะโอเค อ่ะเดี๋ยวขอเปิดไพ่หินนิดนึง มันต้องฝึกเนาะจันก็ หรือบางคนก็เป็นมาตั้งแต่แรกลองไปดูช่วงนี้ดูวัฒนิกาใช่ไหมคะคุณแพร ดูเขาเป็นตัวอย่างก็ได้นะมั่นใจมากอะไรมากอย่างเงี้ยแล้วเราก็ฝึกกับตัวเองฝึกการปฏิเสธคนให้เป็นฝึกการ เคารพตัวเองอะ ตั้งคำถามกัน ฟลูออไรต์นะคะ มันเป็นความงามโดยตามธรรมชาติอะเขาบอกว่าเป็นตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็ คือต้องดีทั้ง inside out และ outside in เนอะคือแจงไม่ค่อยอยากให้แบบเน้นประโคมเครื่องสำอางหรือทำหน้าให้สวยแต่ใจข้างในเนี่ยไม่สวยอันนี้มันก็ไม่ใช่ต้องดีทั้งข้างในและข้างนอกเนาะข้างนอกเนี่ย เป็นแต้มต่อ ไม่ว่าใครก็ชอบคนที่ดูดีอยู่แล้วนะคะแต่มันต้องเป็นการดูดีในแบบที่คุณเป็นเนาะแล้วก็ถ้าเป็นข้างในจิตใจคุณ ก็ คือถ้าแจงจะชอบมากเลยถ้ามีใครมาชมว่าเฮ้ย เธอใจเธอสวยมากกว่าข้างนอกอะ่ะซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่เราได้มีคุณค่าโดยแท้จริงอะ่ะแล้วไพ่นี้ของคุณฟูอะไรบอกมาก็คือเขาบอกว่าเป็นตัวคุณนี่แหละนะคะแต่ว่าก็ต้องเป็นความเป็นให้ได้อะให้สวยทั้งภายในและภายนอกทำนองนี้เนาะแล้วก็ไพ่นี้บอกว่าอะไรเอ่ยขอนิดนึง นั่นแหละปฏิเสธให้เป็นนะคะ ตรงนี้มันเป็นไพ่โนมาเจนก็เลยมองว่าไพ่นี้บางทีชาวมีนโดยทั่วไปก็จะรู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะโอนอ่อนผ่อนตามมากๆเลย 80% ของชาวมีนเนาะ ตรงนี้นะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจอ่อนตามใจคนอื่นทำนองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแจงมองว่าไพ่โนมาเนี่ยอยากให้ปฏิเสธคนให้เป็นตามที่พูดไปข้างต้นนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ ตอนนี้อยู่คอนเนคติคัตที่อเมริกาเนาะ เวลาต่างกัน 11 ชั่วโมงนะคะ ก็ถ้าทักมาไม่ได้ตอบก็แสดงว่าอาจจะนอนอยู่หรืออะไรอย่างนี้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ มีความสุขมากๆนะ สวัสดีค่ะ